สรุปงานประชาสัมพันธ์ประจำเดือนสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ภารกิจของผู้บริหาร
นางทัชนกเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมประสานแผนผู้บริหารครั้งที่ หก ประจำเดือนพฤษภาคมระหว่างสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการกับกศน.อำเภอในสังกัดณห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษาและวางแผนการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ทั้งนี้ได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรก่อนการประชุมดังนี้ หนึ่ง การประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมและพรีเมียมพลัสประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา สอง มอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จหลักสูตรการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ บิดาของนางวันดีจอกทองคำ ครูชำนาญการพิเศษกศน.อำเภอบางบ่อ ณ วัดพิชัยสงครามตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมประชุมสรุปแนวทางการรวบรวมข้อมูลหนี้ให้กับสถาบันการเงินประกอบด้วยสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาณห้องประชุมสนั่นอินทรประเสริฐอาคารรัชมังคลาภิเษกชั้น สิบ กระทรวงศึกษาธิการ และในเวลา สิบสี่นาฬิกาจัดประชุมการแก้ปัญหาหนี้ครูและบุคลากรผ่านระบบออนไลน์มีวาระสำคัญแจ้งให้ผู้บริหารครูบุคลากรรับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับบุคลากรของสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางทัชนกเจริญวงศ์พร้อมด้วยคณะบุคลากรร่วมโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ชนะเลิศในกิจกรรม โดยกศน.จังหวัดสมุทรปราการได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขันประกวดขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ เก้า ของทีมนางนวลน้อยกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ นางสาวลินดาปันไผ่ตำแหน่งครูกศน.ตำบลกศน.อำเภอบางเสาธง ได้รับใบประกาศเกียรติคุณเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสาประเภทบุคคลทั่วไป โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประธานพิธีเปิดและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการนายวัลลภสงวนนามเลขาธิการกศน.นายปรเมศศิริรัตน์นายคมกฤษจันทจรรองเลขาธิการกศน.และผู้บริหารกศน.ทั่วประเทศเข้าร่วมพิธีณหอประชุมคุรุสภากรุงเทพมหานคร และในวันเดียวกันได้มอบหมายให้นางปรินพรบุตรกิจรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดทรงธรรมวรวิหารตำบลตลาดอำเภอพระประแดงโดยมีพระเทพสมุทรมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการประธานฝ่ายสงฆ์และนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี
ข่าวประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกิจกรรมของสถานศึกษาในสังกัด
กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยงผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงให้กับประชาชนผู้เข้าร่วมอบรมในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการพร้อมกล่าวให้โอวาทณห้องประชุมชั้น สาม กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ กศน.อำเภอพระประแดง วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนนภัส ศรีวิเชียรผู้อำนวยการกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอพระประแดงเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตการใช้กัญชงกัญชาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาดณหอประชุมโรงเรียนวัดทรงธรรมตำบลตลาดอำเภอพระประแดงโดยได้รับความอนุเคราะห์จากร้อยตำรวจโทวรพจน์แสงเนตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดงเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนนภัส ศรีวิเชียรผู้อำนวยการกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์มอบหมายให้กศน.ตำบลแหลมฟ้าผ่าและคณะครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่กิจกรรมด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation สอนพับผีเสื้อการดูแลสุขภาพความรู้การปลูกผักสวนครัวผักสลัดพืชสมุนไพรและกัญชากัญชงณชุมชนซอยสองหมู่ห้าตำบลแหลมฟ้าผ่าโดยมีรถห้องสมุดเคลื่อนที่จากสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการร่วมให้บริการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้กศน.อำเภอบางบ่อ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจุไรรัตน์เจริญสุขผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้นางสาวใหม่นยนาสุดาปันครูผู้ช่วย และนางสาวรัฐการเจริญสุขครูศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมอบรม โครงการผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาครูกศน.ในเขตภาคกลางให้มีความรู้และทักษะในการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์การผลิตสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ และสามารถพัฒนาสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์อย่างมีคุณภาพ ณ โรงแรมธารามันตรา ชะอำ รีสอร์ท จังหวัดเพชรบุรี จัดโดยสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคกลาง กศน.อำเภอบางเสาธง วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาววราพรกลิ่นเกิดผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางเสาธง เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ณ หอประชุมสิริอนุสรณ์ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษากศน.อำเภอบางเสาธง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของชาติไทย ความรักชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และบรรพบุรุษไทย โดยมีนายสุรศรีจันทร์สังสา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษา กศน.อำเภอบางพลี วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางบุญธิดาจิตภักดีผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางพลี พร้อมคณะครูและนักศึกษากศน.อำเภอบางพลี เข้าร่วมประกวดโครงการวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนำโครงงานเข้าร่วมประกวด สอง ประเภทและได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากโครงงานการประดิษฐ์ม้านั่งสนามจากเศษเหล็กเหลือใช้ สอง รางวัลชมเชยอันดับที่สองจากโครงงานเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าเคลื่อนที่จากแสงอาทิตย์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาคร อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
งานประชาสัมพันธ์ขอจบการรายงาน สวัสดีครับ